มีหญิงสูงวัยชาวอเมริกันคนหนึ่งนะ มาเมืองไทย ตามสามีมา เธอเนี่ย สนใจพุทธศาสนาตั้งแต่อยู่อเมริกานะ พอมาเมืองไทยได้สักพัก ก็อยากจะไป เยี่ยม วัดป่าในภาคอีสานของไทย ถือโอกาสไปฟังธรรมด้วย เพราะตอนนั้นก็มีครูบาอาจารย์ที่มี เริ่มจะมีชื่อเสียงหลายท่าน หลวงพ่อชา หลวงปู่เทศนะ หรือว่า หลวงปู่ขาวเนี่ย เธอก็ไป นอนค้างที่วัดป่าแห่งหนึ่งเนี่ย ประมาณ 2-3 คืน แล้วก็ได้ฟังธรรม ได้ สังเกตวัดปฏิบัติของพระป่าในเมืองไทย กลับไปกรุงเทพ เธอก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าเนี่ย วัดป่าในเมืองไทยเนี่ย สงบสะอาด นะ พระนี่ก็สำรวม แต่เสียงเดียว ไม่ค่อยถูกกัน เพื่อนถามว่าทำไมอ่ะ ก็ว่าเวลาพระฉันเนี่ยไม่คุยกันเลย ต่างคนต่างฉัน แสดงว่า ไม่ค่อยถูกกันไม่ค่อยกินเส้นกัน คนที่เป็นคนไทยนี่ก็พอได้ฟังก็หัวเราะนะ เพราะรู้ว่าเธอไม่เข้าใจธรรมเนียมของวัดป่า ว่าพระเนี่ยเวลาฉันเนี่ยท่านก็จะฉันอย่างสงบสำรวม ไม่พูดไม่คุยกัน แม้จะรู้จักกันดี แต่ก็ไม่ใช้โอกาสนี้ในการพูดคุย ซึ่งมันต่างจากวัฒนธรรมอเมริกัน ถึงเวลากินข้าวนี่ก็โดยเฉพาะข้าวเที่ยงข้าวเย็นก็จะคุยกัน ถ้าใคร กินคนเดียวเงียบๆไม่คุยกับเพื่อน ก็ถูกมองว่า มีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อน อันนั้นเป็นธรรมเนียมฝรั่ง ตอนหลังก็เริ่มจะกลายเป็นธรรมเนียมคนไทยไปซะละโดยเฉพาะในกรุงเทพ ไม่เข้าใจนะว่าเวลากินเนี่ย โดยเฉพาะใน วัดป่าเนี่ย ที่พระ ต่างรูปต่างฉันเนี่ยเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะไม่ถูกกัน แต่เพราะต้องการที่จะเจริญสติ เวลาฉันก็ฉันด้วยความ รู้สึกตัว ไม่ปล่อยใจลอย หรือว่าไม่ไปหาเรื่องพูดคุยกับคนอื่น ที่นี่ก็มีธรรมเนียมแบบนี้เหมือนกันนะ ที่จริงมันไม่ใช่ธรรมเนียมมันเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะพระเท่านั้นนะ แต่ว่ารวมไปถึง ผู้ที่อยู่ในวัดด้วย แม่ชี ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม แล้วถ้าใจดีเนี่ยผู้ที่มาวัดเนี่ยแม้จะมาชั่วคราวเนี่ยก็ควรจะ ลอง ปฏิบัติแบบนี้ดูบ้าง ก็คือว่าเวลากินเนี่ยก็ มีสติอยู่กับการกิน ทิ้งธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติมา และอย่าไปห่วงนะว่าคนข้างๆนี่เขาจะว่าเราหรือเปล่าทำไมเราไม่คุยกับเขา บางคนก็ชวนคุยนะ แต่ว่า อีกคนหนึ่งเขาก็อยากจะปฏิบัติ ก็ให้เข้าใจนะว่าเขากำลัง ฝึกการปฏิบัติ กินอย่างมีสติ การกินอย่างมีสตินี่มันทำได้นะ ไม่ใช่ว่าต้องมา เดินอย่างมีสติอย่างเดียว กินอย่างมีสติคือกินด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวรู้รสชาติอาหารรู้ ความพอใจไม่พอใจที่เกิดขึ้น ใจลอย เมื่อไหร่ก็ดึงจิตกลับมา อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทดลองได้ปฏิบัติดู เพราะบางคนเนี่ย เวลาอยู่คนเดียวเนี่ย ก็จะรีบกิน รีบเคี้ยว เพราะอะไรนะเพราะว่า ใจนี่มันนึกถึงสิ่งที่จะทำข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นการ ทำครัวให้ลูก ไปทำงาน เช็คเมล หรือว่า เก็บข้าวเก็บของเพื่อที่จะเดินทางไป ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยก็จะรีบกิน รีบเคี้ยว บางทีก็คิดถึงงานถึงการจะไปทำงาน แต่ถ้าอยู่กับคนอื่นก็จะเปลี่ยนไปเป็นการพูดคุยกันสนทนากัน จนลืมไปเลยนะว่ากินอะไรไป บางที ตัก ลูกชิ้นมา5 ลูก เผลอปุ๊บเดียวทำไมมันเหลือ3อีก2หายไปไหน ใครเอาไปไม่ได้หายไปไหนเรามาอยู่ในท้องตัวเองตอนที่กำลังคุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้าใจนะเวลาเรามาวัดเนี่ยโดยเฉพาะที่นี่เนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันคลุมไปถึงการกินด้วย คลุมไปถึงการตื่นการเข้าห้องน้ำ แม้มันจะเป็นเรื่องทางโลกโลกแต่มันก็เป็นโอกาสในการปฏิบัติธรรมได้ และไม่ใช่เฉพาะเวลากินนะเวลาไปตักอาหารก็เหมือนกันนะ ตักอาหารเนี่ยไม่ใช่ว่าพอ ออกไปตักอาหารก็พูดคุยกัน นะ บางที คนก็เผลอนะพระก็เผลอพูดคุยกัน มันเป็น คล้ายๆว่าเป็นนิสัยไปแล้ว เจอกันเมื่อไหร่ต้องพูดคุยกัน เวลาตักอาหารนี่จึงใช้คำว่าพิจารณา พิจารณาอาหาร นะเพราะว่าถ้าไม่พิจารณานี่มันก็จะเผลอพูดคุยกัน พอพูดคุยกันก็ลืมตัว พอลืมตัวก็ทำตามความเคยชิน ชอบกิน หวานมันเค็มก็ตักเข้าไป ใส่บาตรบ้างใส่จานชามบ้าง ทั้งที่ ร่างกายนี่ก็มีน้ำตาลเยอะอยู่แล้วมีไขมันมากอยู่แล้ว แต่ลืมตัวไป เวลาตักเนี่ยอาหารให้พิจารณาทั้งใช้ว่าพิจารณา แต่ไม่ใช่พิจารณาคือดูเฉยๆนะตักด้วยแต่ตักอย่างมีสติ เราลึกถึง คำแนะนำของผู้รู้ว่าเนี่ย น้ำตาลไขมันกินเยอะๆมากๆไม่ดีทำให้เบาหวานทำให้เป็นโรคอ้วนทำให้เป็นโรคหัวใจ บางทีบางคนบางทีลืมไปนะ เพราะว่าพอลืมตัวแล้วกิเลสมันก็ครอบงำ เอาความอร่อยเป็นที่ตั้งเอาความถูกใจ เป็นที่ตั้ง เสร็จแล้วยิ่งกินก็ปรากฏว่า สุขภาพก็ยิ่งแย่ เพราะนั้นท่านถึงบอกว่าเวลากินอาหารให้พิจารณา พิจารณาคืออย่าไปพูดคุยกัน ดูอาหารแต่ละอย่างแต่ละชิ้นแต่ละจาน ว่า เราควรตักไหม มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพเราหรือเปล่า ตอนนี้สุขภาพเราเอื้อให้ กินหวานมันเค็มได้มากแค่ไหน ให้รู้จักตักพอประมาณ ไม่ใช่เพื่อสุขภาพของเราอย่างเดียวเพื่อคนอื่นด้วยที่อยู่ข้างหลัง บางทีก็เตือนใจเราตัวเองนะว่าที่เราตั้งใจว่าจะกินหวานมันเค็มให้น้อยเนี่ย วันนี้จะทำจริงหรือเปล่า บางคนบอกเนี่ยตั้งใจนะอยากจะ ลดน้ำตาลลดไขมัน แต่พอมาเจออาหารเข้าลืมหมดเลยยิ่งพูดคุยกันแล้วยิ่งลืมใหญ่ว่าตั้งใจไว้ว่าจะทำอะไร นะ งั้นการพิจารณาเป็นโอกาสให้เรามาระลึกได้ว่า อาหารที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เราควรจะกินมากน้อยแค่ไหน สุขภาพเราเอื้อ ให้ตัก ให้กินของหวานได้เยอะไหม ให้กินเนื้อได้มากไหม หรือว่าควรจะกินผักเยอะ หรือว่าให้ระลึกถึงความตั้งใจว่าเนี่ย เราตั้งใจว่าจะคุมอาหาร แต่พอ มาตักอาหารทีไรลืมทุกที มันจะไม่ลืมได้ไงพอเวลาไปตักอาหารก็คุยกัน ไอ้ความเคยชินหรือว่าออโต้ไพลอตมันก็เลยเข้ามาครอบงำ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราพิจารณานะว่าเวลา กินอาหารก็ดีเวลาตักอาหารก็ดีเนี่ย ให้เราเจริญสติไปด้วยงดการพูดคุยกันพูดคุยกันแต่น้อย อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าเนี่ยที่นี่เป็นธรรมเนียมของที่นี่นะ แล้วก็เป็นไม่ใช่แค่ธรรมเนียมแต่เป็นการปฏิบัติที่จะเป็นประโยชน์ต่อเรา กลับไปบ้านแล้วก็ ลองทำแบบนี้ดูบ้าง นะอย่างน้อยก็ที่บ้าน แต่เวลาไปทำงานก็ ถึงเวลาเข้าเที่ยงก็มีการพูดคุยกันบ้าง แต่ก็อย่าไป เพลินกับการพูดคุยกัน จะลืมว่ากินอะไร เสร็จแล้วก็เผลอ ขนมติดคอ เกิดโทษเกิดภัยหรือไม่งั้นก็กินตามใจปาก จนเป็นโรคเบาหวานจนเป็นโรคหัวใจ จนเป็นโรคเกาต์สารพัดโรค เพราะการกินอย่างไม่มีสตินี่แหละ เพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้ใช้โอกาสนี้ในการ ปฏิบัตินะ มันไม่เกี่ยวกับว่าไม่ถูกกันนะมันเกี่ยวกับว่าเราจะ เห็น คุณค่าของสติ และเห็นความสำคัญของการบริโภคอย่างเกื้อกูลต่อสุขภาพกายสุขภาพใจ เติมอาหารกายและเติมอาหารใจให้กับตัวเองเนี่ยในเช้าวันนี้ด้วย เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว พระเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน เปปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โตปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ตารายทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ ผู้มีความสุขมีอายุยืน ตนาสีเรสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวัตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ ทาโสติภวันตุเต ว่าสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ